สวัสดีครับทุกท่าน
อ่ะคุณอาโปคะกลับมาอีกครั้งกับผลงานการแสดง
ครับ ครับ
หายหน้าไปกี่ปีเอ่ย
เอ่อสองปีมั้งครับสองปีนิดๆครับ
เออเอออย่างอย่างตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงแบบเออไม่รับงานละครแล้วหรือยังไง
ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็แค่รู้สึกว่าอืมเราอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
อืมอืม
อืม
ครับก็ก็แค่เปลี่ยน direction เลย
ก็คืออยากพักเงี้ยเหรอครับโป
เออ
มาไม่ไม่ได้อยากพักครับ แต่แค่รู้สึกว่าเออเรามีณณเวลานั้นคือมันประมาณยี่สิบสี่เออยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอ่าอีกอีกห้าปีเราสามสิบแล้วอ่ะ
อืม
อ่า
เราเลยรู้สึกว่าถ้าเราเล่นละครต่อไปเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายเวลามากเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกเอ่อเริ่มตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้น
อืม เออแล้วที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้างสองปี
ออกไปหา passion passion ใหม่
เออจริงๆโบได้ไปพยายามจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ว่าณเวลานั้นน่ะเอ่อมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามา
อืม อืม
ๆอืม
โบเอ่อทุกอย่างมันเปลี่ยนมันเป็นการเรียนออนไลน์ หรือแม้แต่สังคมที่เอ่อเขาใกล้ชิดกันค่อนข้างมากเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจกลับมาครับ
อืมแล้วแล้วการเรียนตรงนั้นมันจบเสร็จสิ้นหรืออะไรไหม
อืมก็
ยังเลยจริงๆยังยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม
ก็คือตอนแรกวางแผนจะบินแล้วอย่างนี้เหรอครับโบ
เพราะ
ไปแล้ว
บินบินไปแล้ว
บินไปแล้วอ๋อ
บินไปแล้วใช่ครับ
เออ
บินไปแล้ว
เออ
แต่แต่กลับมาก็พลิกเป็นสายวายไปเลยซีรีส์วายไป
ก็ต้องกลับมา
เอ่อครับ
เลย
คือรู้สึกว่าด้วยด้วยบทด้วยด้วยทีมงานเนี้ยคือเราได้คุยกันก่อนแล้วแบบเราชอบ attitude เขาที่ direction เขาคือแบบทุกคนเลือกที่จะแบบตั้งใจทำงาน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเมื่อคนตั้งใจอ่ะเราอยากจะร่วมงานด้วย
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อวิธีการเล่าเรื่องหรือว่าการแสดงในแบบอื่นๆที่เราอยากจะลองอยู่แล้วด้วย
อืมอืมจริงๆมันมันมันกระทบไหมการที่เราตัดสินใจรับซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
กระทบกับเรื่องอะไร
เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยมีข่าวว่าแบบลือหึง
เออ
ว่า
อาโปเป็นเกย์
เออ
เออ
เขาเคยลือหึงแล้ว
ตรงมาก
ครับ
มันเคยลือหึงมาก่อนหน้านี้มันยิ่งกระทบไหมคุณ
อืมอืมอืม เออเอาจริงไหมเรื่องนั้นไม่เคยอยู่ในหัวเลย
เออ
เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าอ่าคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ย
อืม
หรือเป็นอะไรก็ตาม แอลจี
อืม
บี ที คิว เนี่ยเขาแตกต่าง เรารู้สึกว่า
อืมอืม
มันมันเป็นเพียงความชอบอะมันเหมือนกับการที่คุณชอบกินผัดกะเพราสมมติ
อืม อืม
แต่คนอื่นก็ไม่ได้ชอบกินผัดกะเพราที่รสเดียวกับคุณ
อืม อืม
นั่นหมายความว่าทุกวันนี้บวกกับการที่โลกเปิดกว้างแล้วอืมดังนั้นเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็นที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขที่สุด
อืม อืมอืม อืม
ครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสคนจะมองอะไรยังไงถ้าหลังจากนี้ภาพมันออกมาอีกอะไรเงี้ย
เอ่อเพราะว่าคนที่ควรทำให้มีความสุขมากที่สุดคือตัวเรานะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่คนอื่น
อืมอืมอ่ะแล้วหลังจากนี้ยังไงคะเราต้องเริ่มกลับมาเรียนการแสดงใหม่เลยไหมเพราะว่าหายไปนาน
ครับ เอ่อตอนนี้ก็กลับมาเรียนการแสดงอีกครั้งครับผมแล้วก็เอ่อ
อืม
กลับมา ในที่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 เราเคยอยู่คือแบบในเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นพอไปสักพักก็รู้สึกว่าเออเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว
เออ เออ อืม
เราเริ่มรู้สึกว่าอ่าเราสบายตัวมากขึ้นคือหมายความว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำมากขึ้นเพราะด้วยความที่โลกเปิดกว้างอ่าสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อทุกอย่างเปิดกว้างมาก
อืม เออ ค่ะ
ไม่ได้จำกัดแค่ว่าแบบหนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ย
อืมอืมจริงหลายคนก็มองว่าเหมือนเราเป็นแบบพี่ใหญ่สุดในกองเพราะประสบการณ์มากสุดอะไรเงี้ยอืมเราต้องแบบมีคอยให้คำแนะนำใครอะไรไงไหม
ครับ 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 เอ่อก็มีบ้างครับ มีบ้าง เพราะด้วยความที่งานมันเป็นทีมทีมเวิร์กดังนั้นคือทุกคนดังเอ่อจำเป็นต้องมี
อืมอืม
direction ที่ตรงกัน คือการตั้งใจทำงาน
อืม
แล้วก็ความที่ไม่มีอีโก้ต่อกัน
อืม
ดังเอ่อทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีที่แบบรับฟังแล้วปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ดูเรากลับมาครั้งนี้ดูเราสดใสดู
อืม
happy กว่าเดิมนะครับผม
เอ่อก็ก็รู้สึกว่า เราเป็นตัวเองมากขึ้น คือหมายความว่าเราไม่ได้ จะต้องทำแบบนี้เพราะว่า
อืม
ควรจะเป็นแบบนี้หรือควรจะเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะโปรู้สึกว่าชีวิตเราเราเราควรจะเลือก
อืม
อืม
ทำมันด้วยตัวเอง
อืมอืม
ครับ
อย่างตอนนี้เองเราก็ยังคงเป็นอิสระยังไม่ได้
เอ่อตอนนี้เพิ่งเซ็นสัญญาไปกับฟรีมาเนีย
อ๋อเซ็นกับฟิล์ม
ครับ
อืม
ครับ
เนียเลย
เซ็นกับค่ายไปเลย
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่เซ็นกับค่าย
อืม อะไรอย่างกับสัญญาเก่ากับกับทางผู้จัดการเองเนี่ยก็คนละครึ่ง
ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ใช่ก็ยังอยู่ใช่
อืมอืมคือไม่ได้แบบว่า ออกมาเลยอะไรขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ คือด้วยความที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วเราเรามองกันเป็นพี่น้อง
อืมอืม อืม
มากมากกว่า partner ร่วมงานครับ
อืม อืม
อย่างโปรมาสายวายอย่างเงี้ยก็คือจะหลังจากนี้คือจะเอาดีทางด้านสายวายเลยไหมฮะ
เอ่อก็ ต้องรอดูไปว่า feedback จะเป็นยังไง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือโปมองมันในเรื่องของการแสดงมากกว่า โปมองในเรื่องของเอ่อการทำงานที่มันเปลี่ยนไปที่มันสบายขึ้นที่เอ่อดูใกล้ตัวเรามากขึ้น
อืม
วิธีการพูดหรือสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าสมมติเวนี้มันเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็คือ คน request ก็ไม่ติดใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ได้ติดอะไรครับ
อืม
อืม
เอ่อก็แต่ว่าอาจจะต้องดูด้วยตัวเนื้อบทอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่ตั้งใจมารับเรื่องนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นแอคชั่น
อ่า อืม
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าเคะกับเมะนะ
เออเออเออ
ครับเพราะว่าเขามองว่าเอ่อทุกตัวมีเหตุผลของการกระทำ
อืม อืม
คือเหตุผลคืออะไรเนี่ยต้องไปดูในเรื่องว่าทำไมถึงจากที่ชอบผู้หญิงอยู่เนี่ยกลายมาเป็นชอบผู้ชาย
อื
อืม
ดังนั้นคือมันมีเหตุเหตุผลที่น่าสนใจเลยครับก็เลยรับเล่น
ม
อืม
อืมอ่ะ
เตรียมตัวรับมือหรือยังกับการในหลังจากนี้เราจะมีฐานแฟนคลับในเรื่องของ
เออ ดอมดอมดอม
เอ่อพวกวายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
เอ่อก็ปล่อยให้เป็นไปครับ
อืม
อืมอืม
ก็ก็ ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออแต่ด้อมเราก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะฮะ
เออ
รุนแรงเหรอครับ
การการแสดงออกระหว่างเรากับเขากับคุณคุณหมาย
อ๋อเหรอครับ อ๋อครับผมครับ
เออ
ครับผม
<laughs> ก็บ้านป่าเมืองเถื่อนสมชื่อ
ครับอ๋อใช่ใช่ใช่คือพวกเราเอ่อค่อนข้างมีความ มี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 ความเป็นผู้ชายค่อนข้างสูง
อืมอืม
อืม
ครับดังนั้นคือมันเวลาคุยกันหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันกลับกลายว่าเอ้าเขาดันชอบ
เออ
อะไรเงี้ยครับครับ
การ service แฟนคลับก็จะเป็นแบบสไตล์เราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม
เออ โอเคค่ะขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ